อินเดีย
알트 사와디카
เนปจูน you don't เนปจูน นาซา
독일
นาแม็ก
Really?
โอ้ you know นาแม็ก
Really?
เกาะนาเม็ก
Many
too far
<gasps> Really?
โอ้โห นาแม็ก Japanese today Japanese come
Japanese? <gasps> Oh my god.
meet you and me โอ้ thank you
어, いらっしゃいませ。
thank you ありがとう
ありがとうございます。
ありがとうございます
ありがとうございます。
ありがとう
光栄です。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 
ใจหายวับเลย
本当にありがとうございます。
โอ
Thank you so much.
้
Thank you.
ครู
光栄です。
ใจหายครูวะ
No, 光栄です。
อ๋อครูเอเดส
Yes, good.
yes ครูเอเดสอืมครูเอเดส you
코, 코, 코.
ก็ no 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 no
코. Korea say here 코, 코.
เออเออเออ I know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  เอออืม hey
Why?
sexy sexy
Me?
yes sexy no
<laughs> No. You why? You why don't like me?
Oh you you like me ไหม You like me
No.
Did you like me
No, no, sorry. No, sorry, dirty. <laughs> Sorry.
Oh กามิ น
Uh, yes, I, I'm, I'm sorry, Charlie. Ah, okay.
Funny funny
I know, I know, I know. You don't like me.
I like I like I like Are you again อ่ะ
<laughs> Eh?
again อื้อหือ sexy sexy
<laughs> No, you, you don't like.
you sexy มาจากฮอกวอตส์ <laughs> ไม่ไหวแล้วเพื่อนคิดมุกไม่ทันขอร้องอ่ะหยุดส่งทางไกลมาเถอะ <laughs> กูขอร้องแล้ว เฮ้ย you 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 like um sound มีแบบยังไง
Eh?
um
Charlie, why, why many eating?
อ้าว
Oh wait, my
I forget I ก็กินกินกินลืมไปแล้วว่ากิน
my my pen, my pen gift.
ตอนนี้น้ำหนักกำลังขึ้นนะครับผมอาสักอ่ะกลับมาอยู่ในช่องผมต่อนะครับผมแน็กชาลีนะครับอ่ามาโนโนชาลีปอเจ็ดแล้วก็นามสกุลนะครับ C กับกลับมาอยู่ในช่องผมต่อนะครับผมดีใจนะครับที่วันนี้ได้เจอทุกคนนะครับผมเฮ้ยผมก็กำลังลังเลนะแบบว่าใจก็อยากกลับไปผอมอีกใจก็เอออยากกลับมาบึกเลือกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันพอมันบึกถ้ามัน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 พุงมันมาไวมากเลยแก่แล้วนะเพื่อนผมสองคนนี่รู้สึกว่าผมโชคดีนะเหมือน เราหน้าเด็กอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทำไมหน้าเด็กนะพอปีสองปีนี้หน้าเด็กลงส่วนเขาเนี่ยความนะเอ้ยเฮ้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  two hundred percent หวานอะ sweet two hundred percent ยะ
No.
อ๋อโอเค
No, no sweet.
ของชาลีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนจริงๆขอบคุณค่ะจริงๆจริงๆ Very many support and gift. I'm I'm very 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 my my heart <gasps> happiness. ขอบคุณค่ะ Thank you. Uh, my heart very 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 ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ Hmm, my ทุกคน um กามิน เอฟ ซี Uh, very big, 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 big gift. Uh, very long time wait. I'm, I, I'm very worried. Loma. Every day, every day, ขอบคุณค่ะ จริงจริง จริงจริง ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Thank you.
สวัสดีครับ
C J, C J, thank you, ขอบคุณค่ะ Thank you, M V P, thank you so much.
นี่ for me เพื่อนๆหลายคนไม่รู้นะครับผมเป็นคนที่
Together, together, we are
อืมเออดีเซ็กซี่เซ็กซี่
Lina, ขอบคุณค่ะ thank you. Dambi, thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you, thank you, ขอบคุณค่ะ Oh my god, thank you. I love you too. I love you too. Thank you so much. Thank you, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กามิน เอฟ ซี ชาลี เอฟ ซี Ah, I, I, I don't forget, don't forget. Thank you. Everyday support, Charlie and me support. Thank you, thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Thank you. M V P, thank you, ขอบคุณค่ะ All M V P, all ทุกคน
อืม
Thank you, ขอบคุณค่ะ ทุกคนที่กดไลค์ค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอโม้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ให้กาให้กามิน พี เค นะครับผมจะบอกให้ว่าชีวิตประจำวันผมอะผมกินชานมไข่มุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวชาเขียวอะไรผมกินวันละยี่สิบแก้วนะครับและซึ่งการกินยี่สิบแก้วของผมเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ได้ดีนะที่เพื่อนๆกินเยอะเกินอ่ะผมกินเนี่ยคือต้องเป็นหวานร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับผมซึ่งแบบผมก็น้ำหนักมันเลยสวิงขึ้นลงวันหนึ่ง
Love you too.
น้ำหนักความสุขก็กินข้อเสียก็เยอะไหมเวลาผมกินเนี่ยมันต้องเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าแบบบางทีใครหยิบของผมหรืออะไรเงี้ยก็ต้องรีบเตือนก่อนเพราะว่ามันเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเป็นคนกินกินแบบโหดมากนะครับเวลากินพวกไอ้พวกเนี้ยคือแบบ
Mm. Uh, you, I, I want,
นี่มัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอมนะเนี่ยวันเนี้ ย
I, I want eating two two hundred percent.
อ้าว yes แต่อันนี้เหมือน
I, I want
sugar one one hundred
eh? Sugar, sugar one hundred. Not, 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 not sweet.
นี่ไม่หวานเลย นี่สองร้อยปลอมแน่เลย แต่ปกตินะผมจะกินแบบว่า ไม่ดีไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำให้ใครกินนะครับ แต่ว่าผมก็ยังยังอยู่มาถึงจนทุกวันนี้นะครับ กินมาเป็นสิบปีนะครับไม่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 
Mm. Charlie, you eating?
อืม
You eating? I don't.
อะไรครับ อร่อยอร่อย
You you eating?
เซม
<laughs> No same.
เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราใช้หลอดเดียวกันอีกอะ
<laughs> Zero, zero sugar. Sugar 좀 little sugar อร่อย
ผม
อืมอร่อย
ผมผมเป็นคนกินหนึ่งเวลาไปตามร้านทุกที่เนี่ยคือจะบอกเลยว่าต้องร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นไปนะครับ ซึ่งไม่ดีนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆกินใครกินแบบจืดๆได้ก็ดี แต่ว่าตัวผมมาติดกินวันหนึ่งสิบถึงยี่สิบแก้วอยู่แล้วนะแล้วก็กินมาเป็นสิบปีแล้วนะ แล้วต้องใส่เยลลี่ใส่ชานมอะไรเงี้ยเวลามันเวลามันขึ้นน้ำหนักผมเลยขึ้นสวิงนะครับใครไม่เชื่อนะเดี๋ยววันไหนมันจะทำสารคดีผมก็ผมก็แบบงงกับร่างกายผมเหมือนกันเพื่อนๆเรียกผมว่าวันพีซนะครับเนื่องจากว่า ผมพุงแบบใหญ่มากเลยแล้วพอเช้าก็เป็นซิกแพคแบบที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็ เที่ยงบ่ายก็เป็นพุงนะเพราะผมกินทีหนึ่งแบบวันหนึ่งชานมสิบแก้วเยลลี่ร้อยถุงนะครับร้อยถุงนี่คือมันมีคนกินอยู่จริงนะครับคือคนแบบผมนะครับร้อยถุงจริงๆนะครับไม่ดีนะครับผม ผมกินเยลลี่ทีนึงแบบร้อยถุงแล้วก็ใช้วิธีตรวจสุขภาพตลอดนะครับเหมือนร่างกายมันก็ยังไม่ยังไม่ ยังไม่อะไรวะเขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่ลงโทษเรานะก็ถ้าปรับได้ก็ปรับนะครับผม เยลลี่วันร้อยถุงนะครับแล้วก็ขนมเละเทะอีกมากมาย
อร่อย
กลัวมันจะขึ้นทีเดียวใช่ เดี๋ยวปรับได้ค่อยๆปรับนะครับ ปรับให้เขาดุน้อยลง
อืม
เข้าใจ
อืมอืม
อืมถ้าเข้าใจก็ดังบักไปแล้ว
<laughs> You why? You why?
again จะทำอะไร
You smile, please, okay? You why? I'm joke. You okay?
มองไม่ทันก็อยากรู้ว่าว่าทำอะไรอยู่
Again.
แม่ผมดูอยู่เนี่ยแม่ดูอยู่อายแม่ ตอนนี้นะครับ มันเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ปกติกินแค่ร้อยสองร้อยตอนนี้มัน เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
Why different talk?
อืมนินทาคุณอยู่
อร่อย
นินทากามินอยู่ I say I say กามินน่ารัก
น่ารัก
นินทานินทากามินอยู่ว่าจริงๆหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง
ทุกคน I love you I love you ทุกคน I love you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  ทุกคน
แอดมิ ทุกคนเนี่ยนิ้วก้มเยอะๆเนี่ยเซ็กซี่เนี่ย
กามิน เอฟ ซี ชาลี เอฟ ซี ชายมิน เอฟ ซี
อืมให้ให้การมินเขา พี เค นะครับ เป็นช่วงเวลาเขาทำงานของเขาด้วยนะครับ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆน่ารักน่ารัก
You wear you wear go.
อื
You shower?
มแชมพู
Okay, okay, shower.
แชมพู Korea say แชมพูยะ
Shampoo.
แชมพู
Korea say shampoo, same.
อินเดีย say
Hmm?
อินเดีย say
In India say?
อืม
India, I don't know.
อ่า Why you don't know?
Ah, thank you, thank you, ทุกคน thank you so.
Just not Thai Thai say ปลาหางนกยุง
ปลาหัง
อืมไอที่พูมาเมื่อกี้ปลาหางนกยุง
ปลาหัง 어
อืมเมื่อกี้คนใครส่งปลาหางนกยุงให้เขาอะปลาหางนกยุงปรุ้มปลาหางนกยุง
<laughs> ไม่เข้าใจไม่เข้าใจตะโกนอ๋อ Who are you? ขอบคุณค่ะ thank you thank you ทุกคน Music music I You ha You ha now come? Okay, wait. You ha where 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 Oh, you ha where? Hmm. Hmm. Where? Eh? You ha no. <gasps> Oh, why very many pure ทุกคน Very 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 many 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 pure. Top ten? Top one? Me? Who? P P J?
โอเค
No, no, no. No P K. Oh, what?
ไม่รู้อันนี้มันอร่อยไหมนะ
You what eating? Oh, อร่อยอร่อย smell. Kimchi?
You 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 like 왜 왜 왜 김치만 먹어? 잠깐만. Only 김치?
โอลิกิมจิ
You shower, you shower finish. I want mama.
You say บะหมี่
Bami.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
Bami comes only you.
อืม one two
I want I want kimchi join mama.
อืม โอเคเอาโอลิกิมจิไปก่อน
อร่อย Kimchi. I like อร่อย
อืมอร่อยอร่อยโอเคไอแชมพูเสร็จมาม่าเอ้ยเพิ่งสอนเอง
스프 마마.
อืม
스프 스프.
อ่าอ่าเพิ่งสอนเองพูดเองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
마마.
ไทยเซบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
마미 그건
อืม
You why kimchi?
อืม
Kimchi 어 김 only kimchi no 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 no. Kimchi and rice and mama and uh food join kimchi. Only kimchi no no no. Why kimchi? Charlie. Like kimchi like? 저 my pen gift kimchi?
อืม
음. 음, อร่อย
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เพิ่งสอนเอง
เอา
อ่ะ no no just now you tell Charlie no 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 only kimchi no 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 go only no only kimchi
อร่อย
น่ะเป็นไงล่ะ no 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 only kimchi no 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 only kimchi
Spicy, spicy, spicy Thai say how can
เผ็ดมาก
pet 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 มา
อะไรนะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอ๋อเซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์อยู่ก็กิน
แผ่มา Okay. Ah, noodle. Noodle. I want noodle join kimchi eating. Tea. Mm. Wait. Oh. Okay. Okay. Sweet? What sweet? What sweet? Oh, why, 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 why rawang? Why rawang? One rawang? Piano? You want piano? I can't, but what, what?
Every day, every day this go. Stop, stop, stop. Yes. I'm, I'm, I'm long time, long time. 어, 아, 아직.